แล้วมีภาพแบล็กเมย์แล้วอีกหน่อยโตขึ้นเนี่ยสนุกแน่ลูก
เออ
ใช่ไหมกระจัง
พอลูกพอพอ
ไหน
ยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวาน
ยิ้ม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 
ยิ้มหวาน
ยิ้ม
พอลูกพอไม่วิ่งโอ้โห อ่า เมื่อกี้ยังเรียบร้อยอยู่เลยกระจางพอลูกพอหยุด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 โอ้ยหยุดลูกหยุด
ขนไม่ลูกไม่วิ่งไม่วิ่งลูกพอ เดี๋ยว
หยุดลูกหยุด
ขนไม่วิ่ง
ไปละไป
ขนไม่เข้าไปไม่เข้าไปลูกอันนั้น
พอแล้วลูกพักก่อนพักเหนื่อยก่อนครับ
ถูกใช่
พักเหนื่อยก่อนลูก พักเหนื่อยก่อน
ขนไม่วิ่ง
อาจารย์ลูก
ขน stop running ขน
ไม่อยู่
มามีพูดว่าไง
อยู่คนละมุมมาเลยแล้วลูก หน้า พอลูกพอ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 เลี้ยวกูน้อย
เฮ้ยเฮ้ย ขนเนี่ยถ้าไม่เจอเพื่อนจะเรียบร้อย
เออพี่เห็นมันเรียบร้อยมากเลยพอเจอปุ๊บนี่ตัวจริงปรากฏเลย
ไม่สน
แต่กัจจังนี้ไม่เจอใครก็เรียกก็ไม่
<laughs>